หัวหน้าออดครับ หัวหน้าออดจุดธูปกับท่าน
เพจหมอลำเสียงวิหกก็ไลค์นะคะนี่เด้อ
สส สมศักดิ์บุญประชมนะครับ
ใครดูบอสนกไลฟ์สดอยู่ออกมาดูเพจวงก่อนนะคะ
พี่น้องท่านผู้กำกับแล้วก็ท่านสจ นะครับผม ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผม
วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ ก็เลยได้ดมยา
อำเภอทุ่งศรีอุดมนะครับ คิดกันก็เลย ฟังสิเอาย้ำมาอีกขยายออกมา ขยายมาชิดกัน ขยายเข้ามาลูกหลานเร็วให้มันงามเวลาถ่ายรูปออกไปเร็ว
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พระเอกบัวด้วยนะคะ ฝากสนับสนุนพระเอกวงเฮาในเด้อพี่น้อง บ่าวป๋องชุดเขียวแม่นบ่ แม่น เสียบตาเลย หล่อมาก พอดีแล้ว ฮะ <laughs> ว่าไว้ สองเครื่องเลยวะ <laughs> หล่อมากเนี่ย ขนาดไม่ได้ติดขนตานะเนี่ย <laughs> พี่น้องเขากลุ่มเด้อค่ะ <laughs> อยู่บ้านอาหารอร่อยใช่ไหม <laughs> พี่มินพี่มิน แป๊บนึงแป๊บนึง
อะไร
ซื้อแป๊บนึง หนูเปียก
แม่ต้องไก่บอก
เปียก เปียกหมดเลย
ขออนุญาตในการถือกล้องไม่ชัด กล้องใครเนี่ยกล้องโอ๊ตเหรอ อ๋อ
ที่หนูถือ
ขวัญที่ยังกระโดดกระเดียดเถอะวะ
อันนี้เพจวงอันนี้เพจโอ๊ต สวยมาก สวยตาแตกมากเป็นแก้วเป็นแสงดิ นี่ สวย นางฟ้าเสียงวิหคของแท้ ยืนเลี่ยงกันว่าเป็นนางสาวไทย สวยมาก สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีเพจหมอลำเสียงวิหคด้วยนะคะ
ท่านสมศักดิ์
แม่ขอตา
สวัสดีครับกราบสวัสดีท่านสส สมศักดิ์บุญประชุมนะครับพร้อมคณะทุกท่านด้วยนะครับพร้อมกับพี่น้องนะครับชาวอุบลราชธานีพี่น้อง
กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ
คนที่มาชมในการในงานมือนี้
วันนี้สนุกแน่นอนค่ะ
หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรได้มีโอกาสมาทำการแสดงในมือนี้เป็นบุญบารมีของพี่ของน้องที่ให้โอกาสกับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับได้มาทำการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณท่านสสด้วยที่ให้โอกาสผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านคณะกรรมการในงานนะครับช่วงแรกนี่นะครับจะเป็นการล่ำถวายเสียงนะครับโดยนางเอกสาวพัชราเพชรลำต่อไปก็จะเป็นการล่ำถวายมือของศิลปินทุกๆท่านเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในค่ำคืนนี้นะครับ อาจารย์ครับขอเสียงแคนนะครับ
สุขสมหวังสดชื่นเจริญใจจงบังเกิด เสือสิ่งสวลาย จงหนีเวรห่างเฟ แสนที่พงภาพด้วยสาธาเพิ่นผู้บุญนา ด้วยประจักษ์สายตาโอดเพิ่นสาธา กวง แม่ดวงกระดวงแก้วมานีโชติลำเลิศ แม่ดาวกระเด็นป่า บ่มีป่าพอ ยัง แม่ดวงดอกไม้กะสาวพากันมีกา สู่ขันท้าไว้หอมกินละอองไอเอา บรรดาแป้งที่มาเต่า ฟังมาลำกะดีโพด มันละยาเรียบร้อยสมเป็นบานอาตานา บอแม่นยองดอกนาอันนี้แม่นความจริง ขอวิงวอนความดีจงเลี่ยมบังสตา จา อีกกับทั้งเป็นจองเจริญใสเสมอภาค เพียงทำอ่อนความอ่อนจะยา พาน เราแต่เพียงสำนันพูดออกจากใจจริง น้ำแสดงของฉันคือว่าปาตาลาน้อยเทว่าเป็นสาวจอยจนวอนอ่อนเดียว ไอ้ไว้ลำจองผู้ชายพอง บอยมอง ผู้ฟัง
ผ่านไปครับสำหรับการล่ำถวายเสียงนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการล่ำถวายมือของลูกหลานพี่น้องสามารถฟ้อนใส่น้ำกันได้พี่น้องเด้อเพื่อเป็นสิริมงคลถือเลขน้ำกันนะครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกผู้ทุกคนนะครับที่มาให้กำลังแรงใจกับหมอลำเสียงวิหคน้องพงศกรในค่ำคืนนี้ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ให้โอกาสกับหมอลำเสียงวิหคนะครับ